แอบมองเธอมาตั้งนานตั้งแต่วันที่เราได้เจอ แค่เห็นหน้าเธอ ก็แอบยิ้มแล้ว อยากเห็นหน้าเธอทุกวัน แอบฝันถึงเธอ
ฮัลโหลสวัสดีครับพ่อ โอเคครับ อ่า
อยากให้เธอแอบรักฉันเหมือนที่ฉันแอบรักเธออยากบอกว่าฉัน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการใช้งานในที่สาธารณะไม่ควรล็อกอินทิ้งไว้
พฤติกรรม โพสต์ข้อความตามกระทู้ต่างๆ ที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม เป็นเท็จ
กระทบความมั่นคง หรือลามกอนาจารทำให้ผู้อื่นเสียหาย ฐานความผิดมาตราที่ 14 ปรับไม่เกิน 100,000 บาท จำคุกไม่เกิน 5 ปี
ข้อแนะนำ ใช้วิจารณญาณในการแสดงความคิดเห็น และคำนึงถึงผลที่ตามมา
พฤติกรรม เผยแพร่ภาพตัดต่อให้ผู้อื่นได้รับความเสื่อมเสียหรืออับอาย ฐานความผิดมาตรา 16 ปรับไม่เกิน 60,000 จำคุกไม่เกิน 3 ปี